นี่หลังว่ามา
drop ลงดิ
หลังวิ่งตามมาหลังวิ่งตามมาหันหลังไว้
แตก
หันหลังยิงหันหลังยิง
ตาย
ไป
โอ้เพื่อนยิงผมตายผมไม่ใช่จ่าไทเกอร์
ไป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 ที่อื่นเถอะฮัลโหลไปไปไป ดันหนีจากนี่เหอะวะที่นี่ไม่จุดเกิดเยอะ
เดี๋ยวงมแม็กซ์ไนก่อนแม็กซ์ไนหาย
ไอ้แบงค์สไนกูอยู่ที่มึงใช่ไหมมึงเอาไปเล่นเลย
กูไม่รู้ของใครกูเก็บมา
อ่ะก็สามวะ
ของ SP ผมก็บอกอยู่ พี่มันมีสองก็บอกอ่ะ
เออ เออนี่แหละเฮ้ยฮัลโหลมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันจะเข้าบ้านหลังสามเร็ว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 
เออ ไหนมึงอยู่ไหนแบงค์ไอ้เหี้ย
เข้าบ้านหลังสามละ สองตัวแล้วเข้าบ้านหลังสามละ
ไม่ให้เข้า
เนี่ยมันไปอยู่กับแพงบ้านหลังสามละ เฮ้ยแล้วตามมานี่ไม่หนีนะ เฮ้ยขอเลขเฮ้ยตีมาตีมาขอเลขกันหน่อย
เอ่อ
เรื่อง20
แตกหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยอันดับศูนย์
ตายอีกหนึ่ง
ใครอีกใครอีกบอกอันดับมาเร็วเร็วเร็ว
อันดับ20
17 17
อันดับ9
เก้าตีไปแล้วเก้า ใครอีกใครอีก
เฮ้ย ไอ้บีจีเมกามาอีกแล้วเอาชุดพลาดินลงมา
อันดับ 19 19 19
ที่ไหน โอ้โหตาย
สอง
ตายตายตาย ตาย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 
ไป
ตายอยู่ข้างตายอยู่ข้างเก็บ
ตายหนึ่ง
สวยพี่สวย
โดนข้างหลังวะ โดนข้างหลัง
แม่งมันเก็บสไนอ่ะ เฮ้ยเชียละชิบหายแล้วกู
โอ้ยเยี่ยมครับ แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย ตายเดมแองก้า
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
รอไว้เพื่อนเดี๋ยวไปช่วย